ในหลักสูตรการบริหารการตลาดดิจิทัลรุ่นล่าสุดนะครับก็จะเป็นการเรียนแบบไฮบริดครับมีการเรียนแบบ onsite นะครับก็คือมาเจอกันนะครับ 18 ชั่วโมง แล้วก็จะเป็นการเรียนแบบออนไลน์อีก 18 ชั่วโมงครับโดยจะแบ่งเป็นทั้งหมด 6 โมดูลนะครับเป็นการเรียนรู้ที่มีเนื้อหาร้อยเรียงกันไปทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้เข้าใจการตลาดดิจิทัลตั้งแต่เริ่มต้น จนไปถึงการประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับโลกยุคปัจจุบันครับในโมดูลที่1นะครับโมดูลแรกจะเป็นหัวข้อเรื่องของ Principle of Digital Marketing ครับเป็นการเรียนรู้หลักพื้นฐานในการทำการตลาดดิจิทัลนะครับซึ่งจะทำให้ผู้เรียนนะครับเข้าใจนะครับพื้นฐานก่อนว่าก่อนจะไปเริ่มทำการตลาดดิจิทัลนั้น เราควรจะต้องเข้าใจองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับแล้วก็ไปเรียนรู้ตัว Digital Marketing Canvas ครับที่มีเฉพาะในหลักสูตรนี้เลยนะครับรวมทั้งนะครับต้องเข้าใจ Marketing Position แล้วก็ Goal Defining ด้วยนะครับรู้จักธุรกิจของเราให้ดีก่อนนะครับว่าเรามีตำแหน่งทางการตลาดอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็มีการระบุเป้าหมายยังไงให้เหมาะสมกับธุรกิจนะครับให้ดีก่อนที่จะไปเริ่มทำการตลาดดิจิทัลต่อไปครับในโมดูลที่2นะครับก็จะเรียนรู้เรื่องของ Digital Marketing Media แล้วก็ MarTech นะครับก็จะเข้าใจเรื่องของสื่อต่างๆ ที่ใช้ในการทำการตลาดดิจิทัลนะครับรวมทั้งเครื่องมือ MarTech ที่เหมาะสมในการทำการตลาดดิจิทัลในยุคปัจจุบันด้วยครับคุณก็จะต้องเข้าใจก่อนนะครับในเรื่องของการกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้เหมาะสมกับการทำการตลาดนะครับแล้วก็รู้จักสื่อทุกประเภทที่มีให้ใช้ในการทำการตลาดดิจิทัลครับรวมทั้งเข้าใจนะครับว่าเครื่องมือ MarTech ที่มีให้ใช้ในปัจจุบันเนี่ยมีกี่หมวดหมู่กี่ประเภท แล้วก็มีอะไรบ้างที่เหมาะสมที่จะเลือกใช้ให้เหมาะสมกับการทำการตลาดดิจิทัลของธุรกิจของคุณนะครับ ในโมดูลที่ 3 ครับก็จะว่าด้วยเรื่องของ Paid Media Management ครับหรือการบริหารจัดการสื่อโฆษณาออนไลน์ครับจะทำให้คุณเข้าใจนะครับในเรื่องของการทำโฆษณาออนไลน์ครับวางแผนตั้งแต่แรกเลยจะไปใช้โฆษณาออนไลน์จะทำยังไงให้เหมาะสมนะครับในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับแล้วก็พาคุณไปเข้าใจการบูรณาการครับใช้แพลตฟอร์มโฆษณาออนไลน์ต่างๆ ร่วมกันให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดครับรวมทั้งในเรื่องของปัจจุบันนี้นะครับมีการทำ Marketing Automation ครับการทำการตลาดแบบอัตโนมัตินะครับเอามาประยุกต์ใช้ยังไงกับการทำโฆษณาออนไลน์ครับแล้วไม่ใช่แค่นั้นครับในเรื่องของ paid media เราจะไม่ได้พูดเรื่องของการทำโฆษณาออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เท่านั้นครับแต่เป็นเรื่องของการใช้เงินในการทำ Influencer Marketing ด้วยครับก็จะอยู่ในโมดูลที่ 3 นี้ครับโมดูลที่ 4 นะครับก็จะเป็นเนื้อหาว่าด้วยเรื่องของ Content Marketing Strategy ครับหรือเข้าใจกลยุทธ์ในการทำการตลาดด้วยคอนเทนต์นั่นเองครับก็จะพาผู้เรียนนะครับให้ไปเข้าใจนะครับพื้นฐานในเรื่องของการทำคอนเทนต์เพื่อทำให้การตลาดประสบความสำเร็จครับเข้าใจหลักการวางแผนกลยุทธ์อะไรต่างๆนะครับรวมทั้งมีกรณีศึกษาที่ดีนะครับที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันนะครับเพื่อทำให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจเรื่องของการทำคอนเทนต์ได้กระจ่างชัดมากยิ่งขึ้นครับในโมดูลที่ 5 นะครับ ก็จะว่าด้วยเรื่องของ Data Marketing Strategy ครับก็จะพาผู้เรียนไปเรียนรู้กลยุทธ์ในการทำการตลาดด้วย Data นั่นเองหรือข้อมูลนะครับ พอเรามีข้อมูลเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับ เก็บรวบรวมมาได้จากการทำการตลาด หรือว่ามาจาก ส่วนต่างๆของธุรกิจรวมทั้งข้อมูลที่ได้มาจากภายนอกเนี่ยนะครับเราจะมาบริหารจัดการข้อมูลเหล่านี้ยังไง เพื่อที่จะเอื้อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับธุรกิจของเรานะครับก็จะเรียนรู้ตั้งแต่เรื่องของการเก็บข้อมูลการแปลงข้อมูลการนำข้อมูลไปวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยครับอยู่ในโมดูล 5 ทั้งหมดเลยครับและโมดูลสุดท้ายนะครับโมดูลที่ 6 ก็จะเป็นเรื่องของ Future of Digital Marketing ครับหรือมาเรียนรู้การตลาดดิจิทัลในโลกอนาคตกันนะครับแน่นอนว่าก็จะเป็นเรื่องของการใช้ AI นะครับมีเรื่องของการใช้เครื่องมืออย่างเช่นพวก ChatGPT หรือ Midjourney ครับเราจะมาประยุกต์ใช้กับการทำการตลาดดิจิทัลในยุคปัจจุบันได้อย่างไรนะครับแล้วก็จะมีการเปิดเครื่องมือโชว์ให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกันทำไปด้วยกันนะครับจะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับรวมทั้งพาไปดูเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับเป็นการคาดการณ์นะครับด้วยหลักการนะครับว่าอนาคตต่อไปเนี้ยนะครับ 2-3 ปีข้างหน้านี้เนี่ยการตลาดดิจิทัลที่มองไว้เนี่ยนะครับควรจะไปในทิศทางไหนดี ก็ทำให้คุณสามารถพยากรณ์แนวทางในการทำการตลาดดิจิทัลให้เหมาะสมที่สุดกับธุรกิจของคุณต่อไปได้อย่างดีครับ รวมทั้งนะครับในหลักสูตรการบริหารการตลาดดิจิทัลรุ่นล่าสุดนี้นะครับเรายังคงมีตัวเวิร์กช็อปนะครับหรือโปรเจกต์ให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ทำงานร่วมกันนะครับเพื่อที่ให้ทำให้การนำเอาความรู้ที่ได้รับในห้องเรียนเนี่ยไปประยุกต์ใช้ต่อไปให้ได้อย่างดีที่สุดด้วยนะครับรวมทั้งในวันสุดท้ายของหลักสูตรเนี่ยก็จะมีการนำเสนอโปรเจกต์ของแต่ละกลุ่มนะครับแล้วก็จะมี commentator ครับไปร่วมให้คำปรึกษาแล้วก็ชี้แนะแนวทางต่างๆ ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้เรียนสูงที่สุดอีกด้วยครับสำหรับผู้ที่มาลงทะเบียนแล้วก็เรียนในหลักสูตรการบริหารการตลาดดิจิทัลในรุ่นนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่จะได้รับไปด้วยฟรีเลยก็คือหลักสูตรออนไลน์นะครับแนวทางการสร้าง brand book ครับนะฮะก็จะเป็นอีกหลักสูตรหนึ่งที่คุณจะได้เข้าไปเรียนรู้นะครับ แล้วก็จะต่อยอดนะครับให้คุณสามารถมาเรียน digital marketing นะครับเรื่องของการตลาดเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพราะเรื่องของ branding กับ marketing เป็นเรื่องที่คู่กัน แล้วก็ทำทั้งสองอย่างไปด้วยกันเนี่ยจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจได้อย่างดีมากเลยครับ